ครับ วันนี้เราก็มาตกปลากับเซียนหนุ่ยบิวตี้คือเก่า
ยอดผักบุ้ง
เบ็ดหนึ่งสองสาม สี่รังครับ นี่คือบรรยากาศหมายนะครับ ตอนนี้น้ำยังไม่มาเลยครับ สารคามยังไม่ตกเลย นะครับ หมายหน้าฝายนะครับ ตีปนินครับเหยื่อขี้กระเดียนนะ ไปแล้วไปสักไกลเลย ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ดิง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 แปลกไหมตึกติงปลาในติงเดีย หลังจากทีมงานมาตกปลาครับปลาบ่กินครับ ว่านแหได้บัดนี้ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าได้ปะ
ปลาตำทุกที่ทุกเทียนี่
แม่นได้ตาหอยจูบปะ
บ่ปลาไหม
ได้การเลยฮะครับผมงั้น ตึกแห หอยได้หลายปะ
ไปเนาะ
ว่าเถอะหอยจูบ
ไอ้จุดน้อยเต็ม
หอยจูบไหลตัวนี่ไหม
อม โอ้ยจังไหนจังนั้นนี่
ปลาหยังครับของ
ไม่ปลาข้าวของบ่แม่นน่ะมันตำแห้งปะเนี่ย
เรียนว่า
อือ
ปลาควาปลาตะเพียนนั่นแหละ
ลง
วานแหครับพี่น้อง มาลุ้นไปน้ำกันครับว่าสิได้บ่ แต่บาทเดียวรู้เรื่องได้เพิ่นว่า เจอจังๆ ครับ จะหมุนแหน้ำ
เขาหมุนอยู่มั้ง
แม่นเขาเจ้าหมุนเนี่ย
พูดอ่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละค่อยๆ แต่มันติดทึ่งๆเขาเจ้าหมุนต่อ บ่ต้องฟ้าวค่อยๆลากมา ต่ำบ่ อยู่ในหันแล้วจนเหียบ่ขาด <laughs> นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับบาทเดียว จังๆเลยครับ เปลี่ยนกระดอบ่แม่นติ บ่มันมากินผักบุ้งนี่บ่แม่นบ่
อืมอยู่ในวับวับอยู่
เออนั่นแหละ
อืม เอาควักขึ้น
ใจเย็นๆใจเย็นๆ เดี๋ยวมาลุ้นครับ
โอ้ อยู่เด้อ
อยู่ด้วยบ่อยู่สิไปไส ติดเผาตัววะ
เว้ยสองสามสามสี่ตัวเราอยู่ทึ่ง
อืม มันอยู่ใต้อุ้มนี่แหละแมันบ่
แต่ยังมีงาใหม่ขึ้นมานำวะ
เป็นหยัง นั่นหมองหนึงเป็นตะวันนั่น เจ้าย่างขามไปทางนั่นว่านกวมมันเลย
โอ้ยฝ่ายแมวมันขับ
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ใส่ ไว้ยังปากแปบ
โอ้ยที่ที่ที่ข้างว่าข้างที่
ใส่ใส่ใส่ทิศอันนั้นออกเนี่ย
ดูดูดูมันสิลุกมันสิลุกโอ้ไปก่อน
โอ้ยเด็กกัว
ล่างพี่
เอ้ ปลาเขาใส่กัน มันมีหอดปลาบูวะ มันจะฟ้าปวดมาปวดกันแล้วดู
คนอยู่ทางนอกมันขับ
เอาก็อยู่ข้างนอก
นี่บ่พอ
ครับอะไรกันวะเอา
เดี๋ยวมันคือได้หรือไม่
ได้ได้วะได้วะมันก็ได้เรียกต่อดูผลงานดิ
บ่ทันได้ทันกินดีหรอกวะ ทางใน
ได้อยู่ได้อยู่
อยู่ทางใน
เอาไปย่างไป
นี่
อืมได้อยู่ดอก
นี่
ปลาสวยปลาบูก็มี โอ้ได้อยู่ตอนนี้ เอ้าปลาบูเขาอยู่ข้างนอกอะ คาบเสย
มันคือสีแดงสีแดง นี่มั้
โอ้ขดเจ็บท้อง เอาเอาครับได้อยู่ครับบาทนี้ครับ